ในชมพูทวีปสมัยโบราณ มีการแบ่งชั้นวรรณะคนตามหลักศาสนาพราหมณ์ แบ่งออกเป็น 4 วรรณะ คือ วรรณะพราหมณ์ เป็นวรรณะสูงสุด 2 วรรณะกษัตริย์และนักรบ 3 วรรณะแพศย์ ได้แก่ชนชั้นพ่อค้าและเกษตรกร 4 วรรณะศูทร เป็นชนชั้นทาส ซึ่งเป็นผู้รับใช้วรรณะทั้ง 3 ดังกล่าว ในสมัยนั้นมีการกดขี่เหยียดหยามและข่มเหงคนในวรรณะที่ต่ำกว่า ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดปัญหาความแตกแยกในสังคมมาจนทุกวันนี้ ในกาลก่อนที่พระพุทธองค์จะได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า จะต้องเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์เสียก่อน เพื่อบำเพ็ญเพียรบารมีหลายอสงไขยให้เพียงพอแก่การตรัสรู้ และในตอนนั้นพระองค์ได้ทรงตั้งจิตปรารถนาไว้ว่า เมื่อเราได้ตรัสรู้แล้ว ก็อยากให้ผู้อื่นได้ตรัสรู้ด้วย เพื่อการก้าวข้ามได้ในวัฏสงสาร จนเมื่อพระองค์ได้บำเพ็ญเพียรบารมีมาจนเต็มเปี่ยมแล้ว ก่อนที่พระองค์จะมาประสูติเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ได้มีการพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆบนโลกมนุษย์ ว่ามีความพร้อมหรือไม่ที่จะมาประสูติเพื่อการตรัสรู้ หนึ่งในปัจจัยเหล่านั้นก็คือการเลือกเกิดในวรรณะที่เหมาะสม พระองค์ทรงเลือกเกิดในวรรณะกษัตริย์ ซึ่งเป็นตระกูลสูง เป็นที่นับถือในสังคม เพราะเหตุว่ามีการแบ่งชั้นวรรณะที่รุนแรงกันมาก หากเกิดมาในวรรณะที่ต่ำต้อย การประกาศพระศาสนาก็อาจจะไม่ได้ผล ในศาสนาพุทธไม่มีการถือชั้นวรรณะใดๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า คนเราไม่ใช่ชั่วเพราะชาติตระกูล ไม่ใช่ดีเพราะชาติตระกูล คนเราจะชั่วหรือดี เพราะการกระทำ ผู้ที่บวชในศาสนาพุทธจึงมาจากสกุลต่างๆในทุกวรรณะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กระแสน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำต่างๆ เมื่อไหลลงสู่มหาสมุทรแล้ว ก็จะกลายเป็นแม่น้ำในมหาสมุทรเพียงชื่อเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงวางแผนเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน จนทำให้พุทธศาสนาเผยแผ่ไปอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันนี้พุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองที่สุดในประเทศไทย จนเกิดเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม สืบทอดกันมาจนทุกวันนี้ ถือเป็นโชคดีของพวกเราชาวไทยทุกคนที่ได้เกิดมาในใต้ร่มเงาพุทธศาสนา เพราะเมื่อเทียบกับผู้คนจำนวนมากมายบนโลกใบนี้อีกหลายพันล้านคน มีน้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้สั่งสมบุญบารมีเหมือนอย่างพวกเรา ได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรภาวนาจนเห็นคุณค่าของธรรมะ โชคดียิ่งกว่าความเป็นมหาเศรษฐี เพราะหากไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เงินทองที่มีอยู่ก็ไม่สามารถช่วยให้พ้นทุกข์ได้จริง แต่อาจนำมาซึ่งทุกข์ภัยในโลกนี้และโลกหน้าด้วย ศรัทธาบารมีในการสั่งสมบุญก็คือทรัพย์อันประเสริฐที่สุดในโลกแล้ว